ส่งงานครับ CRV Gen 4 เครื่อง 2.0 นะครับ ตอนนี้จูนน้ำมัน e20 นะฮะ ก็ คันนี้เข้ามา จัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ 2.0 2.0 2.4 ผมปรับรอบหมดนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องลิ้นหรี่ด้วยของ Gen 4 นะฮะปลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอ้ มาดู speed test กันคันนี้น้ำยาแอร์ขาดนะ เปิดแอร์แรงสุดความเย็นสุด เย็นฝั่งเดียว นะครับ มา สักครู่ฮะ เดิมทุกอย่างนะ ท่อเดิม ล้อเดิมนะฮะไป ไม่แน่ใจขับสี่เราดูไม่เป็น <coughs> มา CRV ตัวหนักๆ เชด เป็นไง อ๋อ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen 4 2.0 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ มีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ หรือติดตั้งเทอร์โบนะ แล้วก็หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ รถทุกคันยังไงก็ต้องตั้งวาล์วนะฮะ รถใช้น้ำมันก็ต้องตั้งวาล์วนะครับ 80,000 100,000นะครับ รถใช้แก๊ส 30,000 40,000 โลทำได้แล้วนะครับ ก็ ส่วนรถที่จูนกับผมแนะนำให้ตั้งวาล์วทุก 50,000 โลนะครับ อ่ะ ก็พีจูน หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่ลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ผมให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ผมไม่ได้รับนะครับ มีจูนนอกสถานที่ครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ ทั้ง remap แล้วก็จูนแก๊ส real time นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จูน remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยครับ แล้วก็ผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วทั้ง3ช่องทางนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ CRV 74 2.0 นะฮะ โปร 5,000 น้ำมัน e20 นะครับ แก้ตัวสั่นปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ